สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กฎแห่งกรรมในคราวนี้เป็นเรื่องบุตรของนายโคฆาต ผู้เห็นกรรมสนองกรรมที่เกิดขึ้นกับบิดา แล้วหันมาประกอบแต่กุศลกรรม เรื่องนี้เริ่มด้วยการบรรยายถึงการกระทำของชายฆ่าโคผู้หนึ่ง มีจิตใจโหดร้ายทารุณ ไปตัดลิ้นโคที่ยังเป็นๆมาปิ้งบริโภค ในที่สุดกรรมตามทันตั้งแต่เมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ลิ้นของเขาขาดหลุดลงมาในจานข้าว ขณะใส่เนื้อลิ้นวัวปิ้งเข้าไปในปาก บุตรเห็นเช่นนั้นกลัวกรรมจะตกมาถึงตนจึงหลบหนีไปอยู่อยู่ที่อื่นและทำแต่กรรมดีอยู่ตลอดชีวิต เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อคราวที่พระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภบุตรของนายโคฆาต บุตรของคนเลี้ยงโคคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าปันดุปราโสวทานิสิเป็นต้น ในอรรถกถาพระธรรมบทพระพุทธโฆษาจารย์เล่าไว้ว่าสมัยหนึ่งในกรุงพาราณสีมีชายผู้หนึ่งเป็นผู้ฆ่าโค ซึ่งเรียกว่าโคฆาต มานานสิบห้าปีในทุกๆวันเมื่อเขาฆ่าโคแล้วก็นำเนื้อไปขายและที่เหลือก็นำมาปิ้งรับประทานกับข้าวพร้อมด้วยบุตรและภรรยาอยู่มาวันหนึ่งเมื่อเขามอบเนื้อไว้ให้ภรรยาจัดการทำอาหารเลี้ยงครอบครัวแล้ว เขาก็ไปอาบน้ำที่แม่น้ำในระหว่างที่เขาไม่อยู่นั้นเพื่อนของเขาคนหนึ่งมาที่บ้านแล้วมาขอซื้อเนื้อนั้นเพื่อไปทำอาหารเลี้ยงแขก ทำให้วันนั้นชายผู้ฆ่าโคไม่มีเนื้อจะรับประทานตามปกติ แล้วผู้ฆ่าโคนี้จะไม่รับประทานอาหารหากไม่มีเนื้อโค พอเขากลับมาจากอาบน้ำและภรรยาบอกเขาว่าได้ขายเนื้อโคที่เตรียมไว้เพื่อทำอาหารนั้นให้กับเพื่อนบ้านนั้นไปแล้ว เขาจึงรีบเดินถือมีดไปที่โคตัวหนึ่งที่ยืนอยู่ที่หลังบ้าน แล้วก็สอดมีดเข้าไปในปากของโค ดึงลิ้นของมันออกมา เอามีดตัดที่โคนลิ้นแล้ว เดินนำลิ้นโคไปปิ้งที่ไฟ พอเนื้อลิ้นโคสุกดีแล้ว ก็นำไปวางในชามเพื่อรับประทานกับข้าวอย่างที่เคยกระทำมาทุกครั้ง แต่ครั้งนี้พอเขาเอาเนื้อโค ลิ้นโคใส่เข้าไปในปาก ลิ้นของเขาก็ขาดตกลงมาที่ชามข้าว เขาได้รับวิบากของกรรมทันตาเห็น เขาได้ร้องด้วยความเจ็บปวดและคลานลงกับพื้นบ้าน มีเลือดไหลออกมาจากปากตลอดเวลา และต่อมาเขาได้ก็ได้สิ้น ใจตาย แล้วไปเกิดในอเวจีมหานรก ภรรยาของเขาเลี้ยงโค ของชายเลี้ยงโคพร้อมกับบุตร มองดูชะตากรรมของสามีแล้วก็กลัวว่ากรรมนั้นจะตกมาถึงบุตรด้วย จึงได้บอกให้บุตรรีบหลบหนีไป ข้างฝ่ายบุตรก็ได้หลบหนีไปอยู่ที่เมืองตักกศิลาและได้ศึกษาเล่าเรียนทางด้านวิชาช่างทอง ต่อมาเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็ได้ธิดาของอาจารย์มาเป็นภรรยา และมีบุตรและธิดาด้วยกันจำนวนหนึ่ง เมื่อพวกบุตรของเขาเติบโตแล้ว ก็ได้เดินทางกลับไปยังกรุงสาวัตถี บุตรเหล่านี้มีศรัทธาในพุทธศาสนา เห็นว่าบิดาชราแล้วและไม่เคยทำบุญให้ทานเพื่อเป็นเสบียง ในปรโลกมาก่อนเลย ก็จึงได้ทูลอาราธนาพระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ฉันภัตตาหารที่บ้านเพื่อให้บิดาได้ทำบุญให้ทาน เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว พระศาสดาได้ตรัสเรียกชายผู้บิดานั้นมาแล้วตรัสว่าอุบาสกท่านเป็นคนแก่มีสรีระแก่งอมเช่นกับใบไม้เหลือง เสบียงทางคือกุศลเพื่อจะไปยังปรโลกของท่านยังไม่มีท่านจงทำที่พึ่งแก่ตนจงเป็นบัณฑิตอย่าเป็นพาลจากนั้นพระศาสดาได้ตรัสอนุโมทนากถาว่า ปันดุปลาโสวทานิสิ ยมะปุริสาปิจะเตอุป ภูชิตา ไอโยขบุกเขปติทติปาไถยังปิจะเตนวิชติ โสกโลหิทีปมัตตโนขิปังวายมะปันดิโตภวะ นิทันตะมะโลอนังคะโนทิพังอริยภูมิเมหิสิ บัดนี้ท่านเป็นดุจใบไม้เหลือง อันหนึ่งบุรุษแห่งพญายมคือความตายปรากฏแก่ท่านแล้วท่านตั้งอยู่ใกล้ปากแห่งความเสื่อม อันหนึ่งแม้ เสียงทางของท่านก็เออ แม้ ทะเบียงทางของท่านก็ยังไม่มีจากนั้น ท่านนั้นจงทำที่พึ่งแก่ตนจงรีบพยายามเป็นบัณฑิตท่านกำจัดมลทินได้แล้วไม่มีกิเลสเพียงดังเนินจากถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์ เมื่อพระธรรมเทศนาจบลงอุบาสกบรรลุโสดาปัตติผลพระธรรมเทศนามีประโยชน์แก่ หมู่ชนผู้มาประชุมกัน กระผมได้นำเสนอกฎแห่งกรรมเรื่องนี้ พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมติยุติลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ